ใครอยู่นานกว่าใครเป็นไดโนเสาร์มากกว่าเนี่ยคนนั้นได้เติบโตในหน้าที่การงาน ถ้ามึงเจอบริษัทแบบนี้หนีไปไกลส่วนใหญ่ก็จะเป็นบริษัทที่มีเจ้าของเนี่ยนะเป็นเชื้อชาติบางเชื้อชาติละกันขอสงวนเอาไว้เนาะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือใครอยู่มานานสตาร์ทแบบวัยทำงานตั้งแต่แบบมึงยังไม่เกิดอะไรอย่างเงี้ยแล้วมึงไปเข้าทำงานทีหลังเขาเนี่ยกูบอกเลยนะการที่มึงจะขึ้นไปตำแหน่งเขาได้เนี่ยมึงต้องรอเขาเนี่ยตุยเย่ไปก่อนนึกออกปะซึ่งการทำแบบนี้แม่งไม่ work เลยเว้ยอันนี้แหละเป็นตัวชี้วัดว่าวันเนี้ยในองค์กรของมึงเนี่ยมันวัดกันที่ชั่วโมงในการทำงานหรือมันวัดที่ฝีมือในการทำงานวันนี้นะในบริษัทของพี่หรือว่าลูกค้าของพี่หลายๆคนเนี่ยเขาวัดกันที่ฝีมือแล้วเขาไม่สนหรอกมึงจะมาก่อนมาหลังแต่เขาสนอย่างเดียวว่ามึงมอบอะไรให้กับบริษัทบริษัทได้ประโยชน์อะไรจากมึงแล้วมึงได้ประโยชน์อะไรจากบริษัทมัน win-win กันทั้งสองฝ่ายถ้ามันต้องมาล็อกตำแหน่งเพราะแบบต้องทำมา เจ็ดพัน ล้านปีอะไรอย่างเงี้ยถึงจะได้ขึ้นตำแหน่งกูว่ามึงเนี่ยควรที่จะเปิดโอกาสให้ตัวเองเนาะหาที่ใหม่ๆหาบริษัทใหม่ๆที่เขาไม่ได้วัดแค่อายุงานแต่วัดที่สมองและฝีมือของมึงว่ามึงอ่ะเจ๋งจริงใครเคยเจอเหตุการณ์แบบไหนเนี่ยลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยพี่ชอบสึกเรื่องชาวบ้านประมาณนี้จ้ะ